สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงทำนายดวงทำนายฝันวันนี้ฝันเห็นคนตายเรามาฟังทำนายดวงชะตาความฝันของเจ้าชะตาคือตัวคุณเมื่อฝันเห็นคนตายนี้แล้วจะเกิดผลอะไรสำหรับคุณบ้างเรามาฟังคำนายในหัวข้อนี้ก็ได้เลยครับผมตอบเลยว่าการฝันนะครับหรือว่าเจ้าชะตาแห่งการฝันเห็นคนตายนี้ผมตอบเลยว่าคุณจะมีเคราะห์ครับการฝันเห็นคนตายนะครับหรือคนที่เสียชีวิตนี้เองเนี่ยจะส่งผลต่อเจ้าชะตาคือการมีเคราะห์การมีทุกข์การถูกหักหลังการถูกแทงข้างหลังนะครับหรือการถูกทำร้ายทางจิตใจการถูกทำร้ายโดยการเอาเปรียบนะครับทุกประเภทเลยทีเดียวนะจะส่งผลต่อดวงชะตารวมถึงศัตรูนะครับหรือคนคิดร้ายหรือคนที่คิดไม่ดีหรือคนที่จ้องจะทำร้ายคุณจะเข้าใกล้ชิดตัวคุณมากๆณช่วงนี้ครับเลยทำให้ดวงของเจ้าชะตาช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการดวงตกนะครับการเจอว่าฝันนะครับว่าคนทำร้ายหรือฝันเห็นคนตายแบบนี้เองแล้วเนี่ยแล้วทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีผลต่อความทุกข์ใจเนี่ยส่งเสริมให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยก่อผลลบทุกประการนะครับการพูดคุยการตกลงการเจรจาการหาข้อสรุปนะครับหรือการได้มาซึ่งผลประโยชน์ในช่วงนี้เองเนี่ยจะไม่มีผลประโยชน์อะไรเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณเลยมีแต่ความหนักใจหรือว่าความเสียใจในการผิดพลาดนะครับทุกประการเลยเดียวรวมถึงการพูดเองเนี่ยก็ต้องพูดอย่างประนีประนอมพูดเพื่อความเข้าใจพูดเพื่อเป็นข้อตกลงที่ดีหาข้อสรุปที่ชัดเจนให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัวคุณเองดวงชะตาของคุณจะเสียผลประโยชน์ทุกประการนะครับเพราะในนี้เองเนี่ยการฝันถึงคนตายเนี่ยไม่ได้ส่อผลในทิศทางที่บวกนะครับในกรณีเดียวกันเนี่ยส่อผลในทางที่ลบส่อผลในทิศทางที่เสียใจส่อผลในทิศทางที่ทุกข์ใจนะครับหรือมีปัญหาทางความรู้สึกหรือมีปัญหาเรื่องของการเสียทรัพย์แบบนั้นนะครับอันนี้เองเนี่ยก็เป็นเรื่องแห่งความทุกข์ใจหรือเรื่องแห่งความเสียใจเมื่อฝันเห็นเรื่องของคนตายนะครับกรณีเดียวกันเนี่ยเป็นคนที่เราไม่รู้จักกรณีเดียวกันเป็นคนที่เราอาจจะคุ้นเคยแต่เป็นคนการคุ้นเคยแบบห่างๆนะครับหรือว่าเป็นคนที่อยู่ในระดับห่างๆหรือเราไม่รู้จักเขาเลยแบบนั้นนะครับอันนี้จะเป็นผลแห่งการเป็นเชิงลบครับเพราะจะมีมารมีศัตรูนะครับมีคนที่เราหนักใจหรือทำให้เราเสียใจเนี่ยเข้ามาวนเวียนต่อดวงชะตาของคุณแล้วมากดทับดวงชะตาทำให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยมีปัญหาสำหรับเรื่องของเจ้าชะตาแห่งการฝันนี้นะครับต้องระวังนะการพูดคุยการตกลงเจรจาอะไรนะครับทำข้อเสนออะไรต้องมีแบบแผนมีสัญญาที่ชัดเจนนะครับหรือถ้าตกลงกับใครไว้นะครับหรือว่าพูดคุยกับใครไว้หาข้อมั่นหมายเหมาะเจาะกันไว้คุณจะต้องปฏิบัติตามอย่างเข้มงวดนะครับรวมถึงใครที่มีพันธสัญญาอะไรที่เป็นสัญญาที่เป็นรูปธรรมชัดเจนคุณจะต้องปฏิบัติตามสัญญาอย่างเด็ดขาดครับรวมถึงการเงินด้วยนะครับที่คิดหวังว่าไว้นะครับหรือว่าคิดในเรื่องของการได้มาซึ่งการเงินอาจจะมีเรื่องผิดแผนหรือผิดพลาดเกิดขึ้นเพราะสัญญาไม่รัดกุมเพราะเขาไม่รักษาสัญญาเกิดขึ้นจะส่งผลแห่งความหนักใจต่อเจ้าชะตาแห่งการฝันณช่วงนี้เมื่อฝันเห็นคนตายนะครับผมตอบเลยว่าเป็นผลลบสำหรับดวงชะตาของคุณมากๆครับเราไปฟังคำนายในหัวข้ออื่นก็ได้ครับว่าการฝันเห็นคนตายนี้รูปแบบอื่นๆเป็นเรื่องอะไรบ้างครับ ฝันต่อมานะครับคือการฝันเห็นคนตายที่เราไม่รู้จักนะครับเบื้องต้นนะครับตั้งแต่แรกเนี่ยเราพูดถึงเรื่องนี้ไปแล้วนะครับว่าการฝันเห็นคนตายที่เราไม่รู้จักนี้จะสร้างความหนักใจหรือสร้างความทุกข์ใจเนี่ยให้กับดวงชะตาของคุณณช่วงนี้มากๆคือเรื่องของการงานครับมิตรบริวารคนรอบตัวคนที่เคยสนับสนุนคุณนะครับคนที่เคยรักคุณคนที่เคยเอ็นดูคุณคนที่เคยอุปถัมภ์คุณตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้อุปถัมภ์เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ช่วยเหลือคุณเหมือนเดิมคุณร้องขอสิ่งไหนนะครับร้องขอความสำเร็จร้องขอความรักนะครับร้องขอความเห็นใจร้องขอการเอ็นดูหรือการ support เกิดขึ้นเขาเองอาจจะไม่ได้ support คุณแล้วณช่วงเวลานี้นะครับเพราะเจ้าแห่งการฝันเนี่ยการฝันเห็นคนตายเนี่ยผมตอบเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีทุกประการนะครับยิ่งถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักแล้วเราก็ยากที่เขาจะ support คุณหรือว่ายากที่เขาจะเอ็นดูคุณแบบเดิมครับแต่จะมีเรื่องดีๆนะครับที่จะเกิดขึ้นสำหรับคุณเนี่ยคือเรื่องของความรักครับการฝันเห็นคนตายที่คุณไม่รู้จักเนี่ยส่อผลถึงดวงชะตาเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักครับคือจะมีเรื่องของความรักจากคนใหม่ๆนะคนในความสัมพันธ์ใหม่ๆคนคุยใหม่นะครับการพบเจอการเข้าสังคมใหม่ๆจะมาซึ่งความรักด้วยนะครับในกรณีเดียวกันเนี่ยสามารถสานต่อเป็นเรื่องธุรกิจได้ด้วยเช่นกันนะครับคือเรื่องของความรักที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์หนึ่งข้อนะครับเรื่องของความรักที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจอีกหนึ่งข้อจากการเข้าสังคมหรือการพูดคุยนี้จะส่งผลต่อดวงแห่งความรักณช่วงนี้สำหรับคุณด้วยนะครับส่งผลดีนะครับแล้วก็ส่งผลบวกต่อดวงชะตาเกี่ยวข้องกับการได้แฟนการได้คู่การได้คู่ขาในเชิงของการทำธุรกิจการได้ buddy ใหม่ๆนะครับที่มาต่อยอดเรื่องของการงานการมีการชักชวนนะครับหรือว่าการชักจูงไปสู่สังคมที่ดีหรือมิตรภาพที่ดีเกิดขึ้นสำหรับดวงของคุณนะครับถือว่าดีมากๆนะครับอันนี้คือการฝันเห็นคนตายที่คุณไม่รู้จักจะส่งผลดีต่อดวงชะตารวมถึงจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักครับมีการตอบตกลงเกิดขึ้นมีการมั่นหมายเกิดขึ้นมีการแต่งงานเกิดขึ้นมีโชคดีๆเกิดขึ้นนะครับรวมถึงอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องความรักหรือคนรักเองจะมีข่าวดีและมิตรไมตรีจิตที่ดีสำหรับความรักครับเราไปฟังคำนายในหัวข้ออื่นกันได้ครับว่าการฝันในรูปแบบคนตายนี้เป็นเรื่องอะไรบ้างนะครับ ฝันต่อมานะครับคือการฝันว่าตัวเองตายนะครับขีดเส้นใต้ชัดเจนนะครับว่าฝันว่าตัวเองตายนะผมตอบเลยว่าคุณกำลังจะมีเคราะห์ครับดวงแห่งการฝันแบบนี้เองเนี่ยหลายๆศาสตร์นะครับหรือว่าหลายๆตำราเนี่ยตำราโบราณเนี่ยมักจะพูดถึงเรื่องของการฝันแบบนี้เองเนี่ยคือการฝันว่าคุณกำลังจะหมดเคราะห์นะครับการฝันแบบโบราณเนี่ยมักจะพูดถึงเรื่องนี้แต่หลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยการฝันเห็นว่าตัวเองตายเนี่ยคุณกำลังจะมีเคราะห์ใหญ่กำลังจะมีความทุกข์ขนาดใหญ่ถาโถมเข้ามาหาคุณนะครับในกรณีเดียวกันไม่ควรเสี่ยงโชคทุกประการนะครับเพราะว่าการเสี่ยงโชคเนี่ยไม่ได้นำมานำพามาซึ่งการได้มาซึ่งผลประโยชน์และโชคลาภนะครับเพราะการฝันเห็นตัวเองตายเนี่ยจะหมายถึงการมีโชคร้ายการมีเคราะห์ร้ายการมีสิ่งไม่ดีอยู่รอบตัวการมีคนที่คิดประสงค์ไม่ดีอยู่ใกล้ตัวคุณมากๆนะครับต้องระวังนะครับเพราะคนรอบตัวคนใกล้ตัวนี้จะนำพามาซึ่งความทุกข์ใจ นำพามาซึ่งความเสียใจนำพามาซึ่งวิบัติภัยให้เกิดกับชีวิตของคุณนะครับคือเจ้าชะตาแห่งการฝันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการงานเองต้องระวังมากๆครับมีคนคิดคอยจะหักหลังมีคนคิดคอยจะแทงข้างหลังมีคนคิดคอยจะปลดคุณออกจากตำแหน่งงานตรงนั้นหรือกำลังอยากจะเคลียร์คุณออกจากทางตรงนั้นให้ทางมันโล่งแบบนั้นนะครับคุณต้องระวังให้ดีเพราะมีคนคิดและประสงค์ร้ายกับตัวคุณอยู่ครับแต่ในศาสตร์โบราณเองแล้วเนี่ยบอกเลยว่าการฝันเห็นว่าตัวเองตายเนี่ยคือการหมดเคราะห์นะครับหมดเคราะห์นะครับหมดทุกข์หมดโศกนะครับหมดโรคหมดภัยนะครับในที่เองเนี่ยทุกประการเลยเดียวแต่ผมมองว่าในที่นี้เองเนี่ยมันหมายถึงตัวเองเนี่ยที่อยู่ในห้วงแห่งความฝันเนี่ยมันคือการตายมันไม่ได้หมายถึงการต่อชะตาชีวิตของตัวเองไม่ได้หมายถึงการต่อชะตาให้ดวงของคุณมันดีขึ้นแปลว่าช่วงนี้คุณเองเนี่ยมีเรื่องทุกข์ใจที่กำลังจะมามีเรื่องของความหม่นหมองทางใจที่กำลังจะถูกครอบงำนะครับมีเรื่องของความทุกข์และมวลความทุกข์เนี่ยที่คุณรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆนะครับมันเป็นเจ้าชะตาแห่งการฝันนะครับที่คิดอยู่แล้วคาดหวังอยู่แล้วว่ามันจะต้องเกิดผมตอบเลยว่าเรื่องนี้เองเนี่ยสำหรับการฝันเห็นตัวเองตายเนี่ยเกิดขึ้นกับดวงแห่งดวงชะตาแห่งเจ้าแห่งความฝันแน่นอนนะครับผมตอบเลยว่ามีปัญหาต่อดวงชะตาของคุณอย่างเด็ดขาดนะครับในที่เองเนี่ยต้องระวังภัยนะที่เกี่ยวข้องกับรอบตัวคุณทุกประการเลยนะครับอย่าพึ่งพาใครง่ายๆอย่าคาดหวังว่าเขาจะช่วยเหลือนะครับเพราะยังไม่มีทิศทางที่ดีสำหรับการช่วยเหลือเลยณช่วงนี้ครับ ฝันต่อมานะครับคือการฝันเห็นญาติตายนะครับญาติในที่นี้เองเนี่ยก็หมายถึงญาติในวงศาคณาญาติวงญาติในฐานะพี่น้องเพื่อนร่วมท้องเดียวกันคนในหมู่วงศาคณาญาตินะครับฝันว่าเขาตายนะครับเจ้าชะตาแห่งการฝันฝันถึงญาตินะครับที่เกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณหรือในวงศาคณาญาติที่เกิดขึ้นร่วมท้องนะครับเดียวกันกับคุณรวมถึงญาติพี่น้องระดับห่างด้วยนะครับการฝันแบบนี้เองเนี่ยแปลว่าคนใกล้ตัวกำลังจะมาขอนะครับมาขอส่วนบุญนะครับมาขอแบ่งปันมาขอเจียดบุญนะครับมาขอสิ่งอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการปันให้นะครับหรือว่าการให้แบบนั้นนะครับผมตอบเลยว่าแบบนี้เองเนี่ยมันจะเป็นทุกข์ต่อดวงชะตาของคุณนะครับในที่เองเนี่ยเขามาขอร้องขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือขอความเห็นใจขอการอนุเคราะห์ขอการ support ขอการได้มาซึ่งการเงินขอการช่วยเหลือเรื่องเงินนะครับแบบนั้นผมตอบว่าคุณกำลังจะมีเรื่องนี้เนี่ยเข้ามาสู่ชะตาชีวิตของคุณทำให้คุณเกิดความทุกข์ใจทำให้คุณเกิดความหนักใจเกิดขึ้นนะครับในที่นี้เองเนี่ยไม่ส่งผลดีต่อดวงชะตานะครับฝันว่าญาติตายเนี่ยผมตอบเลยว่าคุณจะมีบริวารคนใกล้ตัวเนี่ยมาเกาะแกะแทะเล็มนะครับเรื่องของการเงินของคุณมาเกาะแกะแทะเล็มเรื่องของสุขภาพทางใจนะครับมีเรื่องที่คุณจะทำให้คุณทุกข์ใจเกิดขึ้นรวมถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับผมตอบเลยว่าการฝันว่าญาติตายผมพูดไปแล้วนะครับขีดเส้นใต้เลยคือวงศาคณาญาติเดียวกันพี่น้องร่วมท้องเดียวกันนะครับเกิดมาร่วมสายเลือดเดียวกันรวมถึงญาติห่างๆจะมีเรื่องของเอ่อเอ่อ บรรพบุรุษนะครับรวมถึงนะครับเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเข้ามาเกี่ยวพันกับดวงชะตาของคุณ คุณจะต้องทำบุญหนักๆช่วงนี้ถ้ามีโอกาสได้ทำบุญใหญ่เช่น การถวายผ้าไตรนะครับการถวายสื่อนะครับที่เกี่ยวข้องกับเช่นในโรงเรียนนะครับอาจจะเป็นสื่อโทรทัศน์นะครับสื่อคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าการสร้างห้องน้ำนะครับหรือว่าการสร้างเมรุแบบนั้นจะดีสำหรับดวงชะตามากๆนะครับนะช่วงนี้เองเนี่ยตอบโจทย์เลยว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับคุณจะมีคนจำพวกนี้วิญญาณจำพวกนี้นะครับบรรพบุรุษจำพวกนี้เองเนี่ยมาแทะเล็มนะครับกับเรื่องของส่วนบุญมาแทะเล็มกับเรื่องของการเงินมาแทะเล็มกับเรื่องของสุขภาพใจให้กับคุณทุกใจนะครับนะช่วงนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วไม่ก่อผลดีนะครับการฝันเห็นญาติตายเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ก่อผลดีทุกประการแล้วก็ไม่ได้เป็นการที่จะช่วยทำให้เขาต่ออายุด้วยนะครับจะเป็นผลในเชิงลบของคุณเจ้าชะตาโดยตรงนะครับจะมีผลหนักใจจะมีผลแห่งความทุกข์ใจนะครับและเตรียมตัวให้พร้อมเลยครับว่าเขาจะมาขอการพึ่งพาจะมาขอการพึ่งพิงจะมาขอการอนุเคราะห์จากคุณณช่วงนี้ครับ อ่ะเรามาฟังฝันต่อมากันได้เลยครับฝันในต่อมานี้เองเนี่ยเป็นฝันที่เกี่ยวข้องกับคนตายเช่นกันครับแต่เป็นคนอื่นที่คุณไม่รู้จักเลยนะครับคนอื่นตายนะครับฝันว่าคนอื่นตายหรือคนที่ไม่รู้จักเลยเนี่ยในชีวิตเราเรานึกหน้าไม่ออกนะครับหรือว่าในห้วงแห่งความฝันของคุณเนี่ยนึกหน้าคนนั้นไม่ออกเลยนะครับหรือว่าไม่รู้จักหน้าเขาเลยแบบนั้นนะครับผมตอบเลยว่าคุณกำลังจะมีเคราะห์นะครับเช่นเดียวกันกับการฝันนะครับถึงคนไม่รู้จักนะครับแบบนั้นตายเช่นกันนะในที่นี้เองเนี่ยก็จะส่งผลนะครับต่อดวงชะตาของคุณคือความโชคร้ายนะครับหรือมีโชคร้ายเนี่ยเข้ามาเกาะแกะดวงชะตาของคุณนะช่วงนี้นะครับเลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยทรุดลงเหนื่อยลงนะครับทุกข์ใจลงแบบนั้นถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพเองเนี่ยก็จะหมายถึงว่าจะมีโรคแทรกซ้อนนะครับจะมีโรคแทรกซ้อนจะมีโรคร้ายแทรกซ้อนจะมีเรื่องของวิบัติภัยเกี่ยวข้องกับสุขภาพแทรกซ้อนเกิดขึ้นหากถ้าปวดหัวเองก็อาจจะหมายถึงการเป็นกำเริบแบบนั้นนะครับหรือว่าห่วงแห่งการฝันตรงนั้นเองเนี่ยจะมีเรื่องของความทุกข์ที่เกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นเนี่ยมากดทับดวงชะตาของคุณเพิ่มทำให้โรคนั้นมันกำเริบมากขึ้นนะครับเช่นเป็นโรคสุขภาพอยู่แล้วก็จะมีมากขึ้นเพิ่มทวีขึ้นขึ้นนะครับหรือว่ามีเรื่องของภาวะแทรกซ้อนเนี่ยเข้ามาแทรกแซงกับเรื่องสุขภาพของคุณนะช่วงนั้นต้องระวังเรื่องสุขภาพให้ดีครับรวมถึงนะครับมีเหตุการณ์บางอย่างที่ยากเกินกว่าจะเดาได้เนี่ยเข้ามาสู่ชีวิตคุณเกิดขึ้นเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์คือเรื่องของอุบัติเหตุนะครับเช่นอุบัติเหตุทางรถยนต์อุบัติเหตุทางของทำของตกแตกเสียหายนะครับน้ำร้อนลวกไฟไหม้แบบนั้นนะครับหรือรวมถึงอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะด้วยต้องระวังมากเป็นพิเศษครับเพราะมันจะเป็นดวงชะตาของการได้รับเคราะห์ได้รับโชคร้ายได้รับสิ่งไม่ดีนะครับได้รับความทุกข์ใจได้รับความเสียใจนะครับได้รับวิบัติภัยที่เกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณแต่ขีดเส้นใต้ชัดเจนครับว่าคือเรื่องสุขภาพนะต้องระวังเรื่องสุขภาพให้ดีนะครับถ้าคุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพณช่วงนั้นแห่งเจ้าชะตาแห่งการฝันอยู่ผมตอบเลยว่าคุณจะมีเกณฑ์ที่มันจะกำเริบมากขึ้นหรือมีภาวะแทรกซ้อนกับเรื่องของสุขภาพเข้ามาข้องเกี่ยวเพิ่มเป็นลำดับที่สอง สาม สี่ไปนะครับอันนี้น่าเป็นห่วงนะครับสำหรับการฝันแบบนี้นะครับ ฝันต่อมานะครับเรามาฟังคำนายฝันกันได้เลยครับคนใกล้ตัวนะครับอันนี้เป็นคนใกล้ตัวนะคือคุณพ่อคุณแม่ของคุณนะครับการฝันเห็นคุณพ่อคุณแม่นะครับของคุณเนี่ยเสียชีวิตนะครับหรือว่าตายเกิดขึ้นนะครับในภาษาง่ายเนี่ยผมตอบว่าคุณกำลังจะมีโชคครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นเหมือนบรรพบุรุษของเราเป็นเหมือนเอ่อคนที่อยู่ในสายเลือดเดียวกันกับเราเป็นหนึ่งในสมาชิกคนในครอบครัวที่เรานับถือและเทิดทูนนะครับผมตอบเลยว่าการฝันแบบนี้เองเนี่ยถือเป็นการต่อดวงชะตาให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับต่อดวงชะตาให้กับท่านได้มีสุขภาพที่ดีได้มีชีวิตที่ดีได้มีความเป็นอยู่ที่ดีได้มีพลังใจพลังจิตที่ดีเกิดขึ้นผมตอบเลยว่าอันนี้เป็นผลดีต่อดวงชะตาของคุณด้วยรวมถึงเป็นผลดีต่อดวงชะตาของคุณพ่อคุณแม่ด้วยในกรณีเดียวกันเนี่ยส่อผลถึงเรื่องโชคลาภนะครับส่อผลถึงเรื่องของความก้าวหน้าส่อผลถึงเรื่องของการเติบโตนะครับส่อผลถึงเรื่องของความก้าวไกลในสายสัมมาอาชีพที่คุณดำรงอยู่ณเวลานี้ผมตอบเลยว่าอะไรที่เป็นปัญหาขลุกขระนะครับหรือว่าติดขัดเรื่องอะไรบุญจากคุณพ่อคุณแม่กุศลจากพลังงานจากคุณพ่อคุณแม่จะทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นและผ่านวิกฤตที่เป็นปัญหาสำหรับคุณไปได้หมดสิ้นนะครับผมตอบเลยว่าเป็นผลดีทุกประการการฝันว่าคุณพ่อคุณแม่ตายเนี่ยตามหลักความเชื่อโบราณนะครับหรือศาสตร์โหราศาสตร์ไทยเองแล้วเนี่ยก็ชัดเจนมากว่าคือการต่อดวงชะตาหรือการต่อดวงชะตาให้กับคุณพ่อคุณแม่รวมถึงเจ้าชะตาแห่งการฝันเองด้วยก็จะมีบทบาทในเชิงของชีวิตที่มันดีขึ้นก้าวหน้ามากขึ้นนะครับหรือว่าสำเร็จมากขึ้นในสิ่งที่ตั้งใจถือว่าเป็นผลดีต่อดวงชะตาทุกประการนะครับ อ่ะเรามาฟังคำทำนายฝันต่อมาครับเป็นคนใกล้ตัวเช่นกันนะครับการฝันถึงเพื่อนตายนะครับเพื่อนในที่นี้วงเล็บนะครับสนิทนะครับเพื่อนที่สนิทนะครับหรือเพื่อนเราเนี่ยที่สนิทกันเนี่ยตายเกิดขึ้นนะครับส่งผลอะไรต่อดวงชะตาบ้างมาฟังคำนายกันเลยครับผมตอบเลยว่าการฝันว่าเพื่อนตายเนี่ยส่งผลด้านดีต่อเรื่องของการงานครับการงานก้าวหน้าการงานประสบความสำเร็จงานที่รอคอยได้งานนะครับหรือว่าคาดหวังเรื่องงานอยู่นี้จะได้งานสมใจหวังไว้มีเพื่อนมีบริวารมีคนรอบตัวผลักดันเรื่องของการงานหางานให้นะครับคอย support เรานะครับรวมถึงคนรอบตัวเองนี้ก็ส่งเสริมเรื่องของการงานในทางที่ดีด้วยแปลว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยการฝันว่าเพื่อนที่สนิทหรือว่าเพื่อนของเราเนี่ยตายเนี่ยก่อผลดีต่อดวงชะตาทุกประเภทครับเขาจะผลักดันคุณเขาจะสนับสนุนคุณนะครับแล้วก็ทำให้การงานของคุณเนี่ยก้าวหน้ารวมถึงนะครับเพื่อนที่อยู่แดนไกลหรือเพื่อนที่อยู่ห่างกันไม่ได้เจอกันหลายสิบปีเนี่ยแล้วฝันถึงเนี่ยผมตอบเลยว่าคุณจะมีข่าวดีจากทางไกลเกิดขึ้นรวมถึงการเสี่ยงโชคด้วยนะครับการมีข่าวดีจากทางไกลหรือการได้มาซึ่งการเสี่ยงโชครวมถึงการเดินทางต่างประเทศหรือเดินทางไกลเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาแห่งเจ้าแห่งการฝันณช่วงนี้ด้วยนะครับแปลว่าโชคลาภก็จะมา ทรัพย์จากทางไกลก็จะมาดวงเดินทางไกลก็จะมานะครับผมบอกเลยว่าสามเรื่องนี้เองเนี่ยจะส่งผลดีต่อดวงชะตาของคุณเมื่อเจ้าชะตาแห่งการฝันฝันถึงเพื่อนที่สนิทนะครับหรือว่าเพื่อนที่ห่างไกลเนี่ยตายเกิดขึ้นเขาจะนำพาสิ่งดีๆนำพาความสุขนำพาเรื่องโชคลาภนำพาเรื่องการเงินนำพาเรื่องของการงานและความสำเร็จทุกประการมาให้กับดวงชะตาของคุณครับ เรามาฟังฝันต่อมากันได้เลยครับฝันเห็นคนตายนะครับขีดเส้นใต้คำว่าคนตายกลับมานะครับผมตอบเลยว่าการฝันเห็นคนตายกลับมาไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับในนี้เองเนี่ยก็จะหมายถึงพ่อแม่ของคุณเองนะครับคนในวงศาคณาญาตินะครับเพื่อนสนิทมิตรสหายนะครับหรือว่าคนที่คุณเคยรู้จักนะครับแต่ในนี้เองเนี่ยจะครอบคลุมกับคนที่คุณรู้จักด้วยนะครับหรือเคยเห็นหน้าค่าตากันนะครับแบบนั้นนะเขากลับมานะครับในที่นี้เองเนี่ยผมตอบเลยว่าการฝันเห็นคนตายกลับมาจะต้องมีวงเล็บนะครับคือเรื่องของเขาตายไปแล้วนะครับหรือว่าคนที่เขาตายจริงๆเนี่ยในชีวิตจริงของเจ้าชะตาแห่งการฝันเนี่ยผมตอบเลยว่าถ้าฝันเห็นเขาตายคนตายเนี่ยที่เขากลับมาหาคุณณช่วงนี้เองเนี่ยผมตอบเลยว่าคุณกำลังจะมีโชคลาภขนาดใหญ่ครับโชคลาภขนาดใหญ่ในที่เองเนี่ยส่อผลถึงการถูกรางวัลนะครับการมีโชคดีการได้รับสินเชื่อนะครับหรือว่าการได้มาซึ่งของชิ้นใหญ่เช่นได้บ้านได้รถนะครับได้เมียนะครับได้ภรรยาได้คู่ครองได้สามีนะครับแบบนั้นนะก็จะเป็นโชคดีสำหรับคุณรวมถึงนะครับจะมีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับเรื่องโชคใหญ่อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องบุตรครับใครที่ขอพรกับเรื่องของบุตรไว้นะครับหรือขอเรื่องบุตรไว้เนี่ยผมบอกเลยว่าจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณเพราะจะเป็นอภิมหาโชคดีสำหรับดวงชะตาของคุณณช่วงนั้นๆแห่งเจ้าแห่งการฝันนะครับเพราะการฝันเห็นคนตายแล้วกลับมาเนี่ยผมตอบเลยว่าจะมาเกิดกับดวงชะตาของคุณจะได้มาซึ่งการเกิดใหม่จะได้มาซึ่งบุญใหม่ๆนะครับหรือว่าได้มาซึ่งความสำเร็จใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับสามเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับสำหรับการฝันเห็นคนตายจริงๆแล้วเนี่ยกลับมาหาคุณรวมถึงนะครับคุณเองมีโอกาสจะได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ได้สิ่งใหม่ๆนะครับรวมถึงการเกิดใหม่ที่เกิดขึ้นกับคุณด้วยนะครับการได้บุตรมาคนใหม่นะครับหรือว่าการได้มาซึ่งสิ่งดีชนิดใหม่เกิดขึ้นนะครับเตรียมตัวรับข่าวดีทุกประเภทเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับใครที่ยังไม่มีแฟนยังไม่มีความรักเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาคุยหรือเปิดใจสำหรับความสัมพันธ์นะช่วงนี้ได้คบหาเป็นแฟนต่อยอดเรื่องของการแต่งงานและการใช้ชีวิตคู่ร่วมรวมถึงนะครับถ้าเป็นเรื่องของกุศลผลบุญเองแล้วเนี่ยช่วงนี้เองเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทำบุญใหญ่นะครับเช่นบุญกฐินนะครับหรือว่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับหรือว่าการไปร่วมบุญขนาดใหญ่เกิดขึ้นจะเป็นอภิมหาบุญสำหรับดวงชะตาของคุณที่จะได้เติมเต็มชีวิตนะครับหรือว่าเติมเต็มให้กับดวงชะตาของคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับดวงแห่งการฝันว่าฝันเห็นคนตายเนี่ยเป็นดวงอะไรบ้างนะครับหรือว่ามีผลอะไรต่อดวงชะตาของคุณบ้างนะครับใครที่อยากดูคำทำนายที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์ตัวเลขนะครับดูใน description ด้านล่างนะครับหรือในข้อความด้านล่างนี้นะครับจะมีศาสตร์ตัวเลขนะครับตามหลักโหราศาสตร์ไทยเองแล้วเนี่ยบอกให้กับท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้อยู่นะครับหมีอ้วนดูดวงสวัสดีครับ